ค่ะป.6 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของวาตภัยนะคะ เรื่องวาตภัยนะคะก็จะเป็นภัยจากลมหรือพายุที่มีความรุนแรงจนทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ พายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการก่อตัวของเมฆขนาดใหญ่ในแนวดิ่งนะคะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ อาจจะมีทำให้ลมกระโชกแรงฟ้าแลบฟ้าร้องฝนตกหนักอาจจะมีลูกเห็บตกลงมาด้วยนะคะ สาเหตุของการเกิดกระบวนการฟ้าฝนคะนองก็คืออากาศร้อนชื้นปกคลุมพื้นดิน เกิดกระแสอากาศชื้นใกล้พื้นผิวพัดขึ้นสู่หย่อมความแปรปรวนภายในก้อนเมฆที่เกิดที่ก่อตัวด้านบนนะคะ เกิดกระบวนการลดอุณหภูมิตามความสูงอย่างรวดเร็ว และเกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำนะคะ อันนี้ก็อาจจะทำให้เป็นฝนนะคะ ถ้าเกิดมีพายุลมแรงก็อาจจะมีโอกาสเกิดลูกเห็บได้เช่นเดียวกัน การเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ 3-5 นาทีขั้วก่อตัวขั้วก่อตัวนะคะ 5-10 นาทีขั้วเติบโตเต็มที่ ประมาณ 7 นาทีขั้วสลับตัวกันขึ้นนี่แหละค่ะ เกิดฝนฟ้าคะนองกระจายพายุลมแรงลมกระโชกนะคะ อาจจะมีลูกเห็บตกได้ด้วยนะคะ ภัยต่างๆที่เกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรงนะคะ ลมกระโชกแรง ความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนสิ่งก่อสร้าง ฟ้าแลบฟ้าผ่านะคะ ถูกกับสิ่งมีชีวิตอาจนำไปสู่ความตายได้เช่นกันค่ะ ลูกเห็บหรือพายุลูกเห็บก็เกิดขึ้นในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ โดยเฉพาะในฤดูแล้งนะคะ อันนี้ก็ส่งผลนะคะ ถ้าเกิดเป็นลูกเห็บขนาดใหญ่เนี่ยก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนหรือว่าสิ่งก่อสร้าง หรือถ้าเกิดมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตโดนลูกเห็บนั้นตกลงใส่อาจจะทำให้บาดเจ็บนะคะได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝนตกหนักก็อาจทำให้เกิดฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ บริเวณพื้นที่สูงชันอาจเกิดดินถล่มได้เช่นกันนะคะ เรามาดูพายุเขตร้อนนะคะ โดยเฉพาะพายุ depression นะคะ เป็นพายุที่มีภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์มากที่สุดนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น3ระดับคือพายุ depression นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างรูปนี้ เป็นพายุหมุนเขตร้อนกำลังอ่อน มีความเร็วลมสูงสุดนะคะ ใกล้ศูนย์กลางไม่เกิน 61 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุโซนร้อนก็เป็นพายุหมุนเขตร้อนกำลังปานกลางนะคะ มีความเร็วประมาณ 62 ถึง 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็ยังช้ากว่า depression depression ค่อนข้างรุนแรงนะคะต่อไปพายุไต้ฝุ่นนะคะ มีความเร็วลมอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็มีกำลังแรงมากที่สุดนะคะ มีความเร็วใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อสังเกตในการเกิดพายุหมุนเขตร้อนนะคะ ท้องฟ้าและอากาศแจ่มใส คลื่นลมสงบตามชายฝั่ง เมฆทวีขึ้นอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็คืออาจจะทำให้เกิดพายุหมุนเขตร้อนนะคะ หรือเขาเรียกว่าพายุฤดูร้อนนั่นแหละนะคะ พายุหมุนเขตร้อนมีความเร็วลมเกิน 118 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นพายุที่ค่อนข้างรุนแรงอย่างเช่นไต้ฝุ่นนะคะ มาจากประเทศมหาสมุทรแปซิมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ แล้วก็ทะเลจีนใต้ พายุไซโคลนนะคะ ก็จะมาจากคาบสมุทรมหาอินเดียนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคลื่นลมที่ส่งผลกระทบให้เกิดพายุฤดูร้อนนะคะ หรือเกิดฝนฟ้าคะนองกระจาย มีลมกรรโชกแรงนะคะ พายุเฮอริเคนเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้อยู่แถวมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ แล้วก็พายุวิลลี่นะคะ บริเวณทะเลติมอร์นะคะ เรามาดูไทยได้รับอิทธิพลพายุอะไรบ้างนะคะ แน่นอนไทยได้รับแน่นอนเนี่ยค่ะแน่เพราะว่าพายุฤดูฝนเนี่ยพายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็ลมพายุก็จะพัดมาทางประเทศจีน ฉะนั้นพายุไต้ฝุ่นเนี่ยแน่นอนเกิดที่ประเทศไทยของเราว่าจีนอยู่ใกล้ประเทศไทยของเรานะคะเนี่ยลมก็จะเข้ามาทางภาคเหนือภาคอีสานของเรานะคะ ก็ทำให้เกิดพายุไต้ฝุ่นนะคะ ขึ้นเข้าสู่ประเทศไทยทางตะวันออกของประเทศนะคะ ทางตะวันออกด้วยนะคะ ก็คือทางภาคใต้ทางตะวันออกขึ้นมาเหนืออีสานของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ มีอิทธิพลทำให้เกิดลมฟ้าอากาศของไทยตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไปมีฝนตกหนักนะคะ ก็คือในช่วงเดือนตุลา แล้วก็พายุที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยแล้วก็คือไซโคลนไซโคลนนี่ซึ่งมาจากคาบสมุทรมหาอินเดียเลยค่ะ เนี่ยก็คือมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ เมื่อกี้เรามาจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็คือไปทางประเทศจีนนะคะของพายุไต้ฝุ่น ส่วนพายุไซโคลนนี้ก็คือมาจากคาบสมุทรมหาอินเดียก็คือทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ของเรานั่นเองนะคะ เป็นพายุที่มีแหล่งกำเนิดจากอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันนะคะ ก็คือผ่านมาทะเลอันดามันนี่แหละค่ะ จากคาบสมุทรอินเดียแล้วผ่านเข้าทะเลอันดามันนะคะ ขึ้นฝั่งทางพม่านะคะ แล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยทางตะวันตก ในช่วงเดือนพฤษภาคม มีอิทธิพลทำให้ฝนไม่มากนักนะคะ ภัยต่างๆที่เกิดจากพายุหมุนเขตร้อนรุนแรงนะคะ1ค่ะพายุเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งก่อให้เกิดคลื่นพายุชัดนะคะทำให้ต้นไม้และบ้านเรือนไม่แข็งแรงพังทลายได้ พายุเคลื่อนอยู่ในทะเลทำให้เกิดลมแรงนะคะ เกิดขึ้นขนาดใหญ่จนเป็นอันตรายต่อการเดินเรือ ถ้าเกิดฝนตกก็ทำให้ฝนตกหนักทำให้น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก น้ำเอ่อล้นจากแม่น้ำ นอกจากนั้นอาจทำให้เกิดดินถล่มตามมาได้ด้วยนะคะเรามาดูพายุอีกพายุหนึ่งค่ะ พายุทอร์นาโดหรือลมงวงนะคะ เรามาดูว่าเป็นพายุที่มีอำนาจในการทำลายล้างอย่างรุนแรงที่สุดในจำพวกปรากฏการณ์ธรรมชาติประเภทพายุนะคะทำให้เกิดบริเวณที่มักเกิดในบริเวณที่มีมวลอากาศ ซึ่งมีอุณหภูมิและความชื้นต่างกันมาพบกัน ยิ่งอุณหภูมิและความชื้นต่างกันมากเท่าไหร่ก็จะปะทะกัน แล้วก็เกิดความรุนแรงของพายุมากขึ้นนะคะ ภัยที่เกิดจากพายุทอร์นาโดค่ะ ความเสียหายเกิดความรุนแรงของพายุนั้นเสียหาย ตั้งแต่เสียหายน้อยเป็นจนถึงเสียหายมาก เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างหนักนะคะ ภาครัฐต้องนำจำนวนเงินมาในการทำความสะอาดฟื้นฟูซ่อมแซมนะคะ พายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดที่ประเทศไทยของเราก็เกิดนะคะ ในประเทศไทยของเราส่วนมากก็คือเกิดในช่วงเดือนเมษาคือเกิดในช่วงฤดูร้อนนั่นค่ะ มีนาเมษานะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสานของเราเนี่ยค่ะจะมักจะเกิดนะคะทำให้ก่อนที่มันจะเกิดก็คือมันจะมีอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันนานๆ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายลมกระโชกแรงอาจมีลูกเห็บตกเหมือนในรูปนี้เลยนะคะ ปฏิบัติตนอย่างไร ติดตามข่าวสาร เตรียมเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะเวชภัณฑ์ต่างๆ ในการอพยพ ขณะเกิดวาตภัย ควรพักในอาคารที่แข็งแรงมั่นคงนะคะ ไม่ออกในที่โล่งนะคะ ตัดต้นไม้ที่มีโอกาสโค่นล้มทับบ้านเรือนของเรานะคะ หรือทับเสาไฟฟ้าก็ตัดออกซะนะคะ การปฏิบัติตนค่ะ ให้หลบอยู่ในอาคารบ้านเรือนที่มั่นคง ไม่อยู่ใกล้เสาไฟต้นไม้หรือสิ่งก่อสร้าง หรือป้ายที่ไม่มั่นคงนะคะ ไม่อยู่ใกล้บริเวณฝั่งทะเลหรือเรือทุกชนิดนะคะ หากจำเป็นต้องอพยพจากพื้นที่ให้ไปตามเส้นทางที่ปลอดภัย การปฏิบัติตนหลังเกิดภัย หลังพายุสงบไม่ควรออกไปที่โล่งแจ้งทันที และคอยรับข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ ช่วยเหลือทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บนะคะ ถ้ามีเสาไฟล้มสายไฟขาดอย่าเข้าใกล้นะคะ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้ก็จบไปสำหรับเรื่องพายุนะคะ